รู้หรือเปล่าคะว่ายุคนี้นะคะ คนธรรมดาทั่วไปนะคะ สามารถที่จะลงทุนนะคะ บนออนไลน์แบบที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะแยะมากมายนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้ว คุณสามารถมาต่อยอดกับบนออนไลน์เนี่ยแบบฟรีๆเลยนะคะ ซึ่งแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวแล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตแค่นี้คุณก็มี ธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาได้แล้วค่ะและและหรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่มีธุรกิจส่วนตัวต้องการสร้างรายได้นะคะ รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถสร้างเศรษฐกิจด้วยตัวของเราเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเศรษฐกิจว่าข้างนอกมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะแค่ไปฟังคนอื่นค่ะ ฉะนั้นวันนี้รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถสร้างเศรษฐกิจด้วยตัวของเราเองได้ และคนธรรมดานะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะทำไมต้องเป็นธุรกิจออนไลน์ ก็เพราะว่ายุคนี้ และโลกของอนาคตมันก็จะมีแต่ออนไลน์ทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ และไม่มีความรู้ธุรกิจเลย ขายฉันก็ยังขายไม่เป็นนะคะอย่างครูนูเองนะคะ ทั้งชีวิตก็ไม่เคยเป็นนักขายค่ะ แต่พอครูนูเป็นคนหนึ่งที่ไปทำงานโรงงานนะคะ เป็นแรงงานไทยไปทำงานไต้หวัน สิบสอง ปี แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เคยขายสินค้าไม่เคยขายอะไรเลย แต่พอเราได้รู้จักโลกออนไลน์ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยทำเราไม่กล้าทำลองทำดูสิคะ แล้วมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอนะคะ และคนธรรมดาอย่างเราอ่ะยังสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจแต่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งตัวเองยังไม่รู้จักธุรกิจและไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ คุณไม่ต้องรอให้คุณเก่ง คุณไม่ต้องรอให้คุณพร้อมค่ะ รู้ว่า ริชเชส โกร นะคะ สามารถตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจนะคะ ต้องการเข้าร่วมฟังธุรกิจออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นระบบแฟรนไชส์ออนไลน์นะคะ มันจะสามารถพาให้ทุกๆคนนะคะ ไปสู่โลกอนาคตที่มั่นคงยั่งยืนได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณสนใจฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ อะไรๆก็ออนไลน์หมดแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะ ต้องมองหามองเห็นแต่คนอื่นสำเร็จนะคะ คุณสามารถสำเร็จได้ด้วยการตัดสินใจของคุณเองค่ะ รีบตัดสินใจลองเข้ามาฟังแผนธุรกิจ ซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้นะคะ และครูนูจะพาทุกคนเข้ากลุ่มฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดนะคะ ธุรกิจออนไลน์ ริชเชส โกร นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินใดๆ ไม่มีการ เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ เป็นการฟังฟรีนะคะ ย้ำอีกทีนะคะว่าฟังฟรีนะคะ และไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนใจทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้เลยค่ะ ครูนูยินดีให้คำปรึกษา และพาทุกคนเข้าไปฟังแผนธุรกิจ ซึ่งจะเปิดหูเปิดตาให้กับคุณนะคะ เปิดโอกาสให้กับคุณที่ ต้องการโอกาสสำคัญในยุคนี้อย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย